ขอบสนาม GG สัปดาห์ที่ แปด วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับผมเชื่อไหมครับว่า สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีผู้ชนะอันดับหนึ่งที่เป็นคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และสัปดาห์นี้ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกับน้องเขากันว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้ชนะขอบสนาม GG สัปดาห์นี้ได้ ในขณะที่มีคนเล่นพร้อมกันถึง หนึ่งแสน คน ฟลุกหรือเปล่า จัดครั้งแรกหรือเปล่า รู้จัก GG จากไหน เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับเขากันนะครับผมสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่ๆทางบ้านให้รู้จักกันหน่อยฮะ
ชื่อเด็กชายบัญญพลวงดีครับ
น้อง
บันครับ
น้องปัน
ครับ
อายุ
สิบห้าครับ
สิบห้า ปี สิบห้า ปีขอบสนามทำมา ห้า ปี เท่ากับว่าตอนนี้ขอบสนามคลอดหนูสิบขวบ
ครับ
เรารู้จักขอบสนาม GG ได้ยังไงอะถามก่อน
ก็เล่นกับเพื่อนครับ
คือเพื่อน
แข่ง
เพื่อนเล่นกันเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ
คือเห็นเพื่อนเล่นก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยไปถามเพื่อนว่ามันคืออะไร
ใช่ครับ
ครับผม เราเล่นตั้งแต่สัปดาห์ไหน
เล่นสัปดาห์หกครับ
สัปดาห์ที่หก สามสัปดาห์เท่านั้นเอง
ครับ
สัปดาห์แรกพอจำได้ไหมว่าเราเล่นเนี่ยอันดับของเรามันดีหรือไม่ดีหรืออย่างไร
อันดับสามร้อยสี่ครับ
อันดับสามร้อยเฮ้ย สามสัปดาห์ก่อนก็มีคนเล่นประมาณ ห้าหมื่น คนได้ที่สามร้อยสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว เก้าพัน กว่าครับ
เก้าพัน กว่ามีคนเล่น แปดหมื่น คนและสัปดาห์นี้กระโดดจาก เก้าพัน กว่ามาเป็นที่หนึ่งถามจริงๆจากใจตอนที่เราเลือกสิบเอ็ดตัวจริงครั้งแรกก่อนกดส่งทีมสัปดาห์นี้เนี่ยหนูคิดไว้บ้างไหมหนูหนูหนูสุ่มไหม หรือเราวางแผนไว้ตั้งแต่โกยันกองหน้าเลย
ไม่ ไม่ได้สุ่มครับ
ไม่ได้สุ่ม
ครับ
ตั้งใจเลือกโกคนนี้กองหลังคนนี้ไม่มีสุ่มเลยเหรอ
ไม่ครับ
เราดูบอลเยอะไหม
ก็ดูเยอะอยู่ครับ
วิธีที่หนูเลือกแต่ละคนแต่ละนักเตะเอามาใส่ทีมเนี่ยเราเลือกจากอะไรอะเราดูยังไงอะ
ก็ดูตามความรู้สึกครับ
ใช้ความรู้สึกเหรออย่างอย่างบรูโน่กัปตันเนี่ยทำไมเราถึงเลือกบรูโน่กัปตันสัปดาห์นี้อ่ะ
ก็บูโน่ไม่ได้ยิงมานานแล้วครับ
อ๋อบรูโน่ไม่ได้ยิงมานานเราคาดว่าสัปดาห์นี้มันมาแน่
ครับ
และที่สำคัญสุดชื่อทีมถ้าหากว่าใครได้ติดตามเขาเรียกว่า leaderboard หรือตารางคะแนนไปทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีชื่อทีมอยู่ซึ่งชื่อทีมของน้องคือซาร่าพาคว้าเงินแสนซาร่าเป็นตัวสุดท้ายจริงๆทำไมเราถึง ตั้งชื่อทีมไว้แบบนั้น
ก็เหลือซาร่าตัวสุดท้ายก็ไม่รู้จะเชียร์ใคร
วันนั้นนั่งดูสดไหม
ดูสดครับ
เห็นคะแนนตัวเองไหมว่ามันกำลังจะมีโอกาสขึ้นอันดับหนึ่ง
เห็นแล้วครับ
ดูสดๆเลยคืนนั้นยังไม่หลับ
ใช่ครับ
นั่งดูอยู่
ครับ
ณเวลานั้นที่ตัวเองกำลังจะมีสิทธิ์ลุ้นแสนเนี่ยบอกใครบ้างไหม
เอาจริงเพื่อรู้ตอนเช้าวันอาทิตย์ครับ ตอนเช้าวันอาทิตย์ขึ้นไปที่หนึ่ง
เช้าวันอาทิตย์ขึ้นไปที่หนึ่ง
ครับ
เราถึงรู้ตอนนั้น
ครับ
แล้วแล้วตอนนั้นน่ะเพื่อนมาบอกคิดว่าเพื่อนโกหกไหม
ไม่ครับผมรู้เองครับ
รู้เอง
ครับ
เรารู้ก่อนบอกพ่อบอกแม่ไหม
ยังครับ ยังไม่คิดว่าจะได้ครับ
ยังไม่คิดว่าจะได้
ครับ
แล้วพอ สิ้นสุดการแข่งขันสัปดาห์ที่แปดเราเป็นผู้ชนะบอกใครเป็นคนแรก
บอกพ่อบอกแม่ครับ
บอกพ่อบอกแม่
ครับ
เราโทรไปบอกเขาว่าอะไรบ้าง
ไม่ครับอยู่บ้านด้วยกันครับ
อะไรฮะ
อยู่บ้านด้วยกัน
อ๋อเราอยู่ด้วยกันเลยบอกแม่ว่าอะไร
ก็บอกว่าได้เงินแสน
แม่แม่ได้เงินแสนจากแอปขอบสนาม GG
ครับ
แม่ไม่ตกใจอ่ะอยู่ดีหนูไปทำอะไรมาได้เงินหนึ่งแสนบาท
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับ
แม่ไม่เชื่อ
ครับ
วันที่รับสายพี่อ่ะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราได้แสนแล้ว
รู้ครับ
ถามจริงรอไหม รอการยืนยันจากเสียงโทรศัพท์ไหม
ก็รอครับ
รอใช่ไหม
ครับ
มาถึงวันนี้แล้วเงินหนึ่งแสนบาทกำลังจะเข้าสู่บัญชีของน้องคิดจะเอามันไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้นะสิบห้าปีได้เงินมาหนึ่งแสนบาทยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรพี่แนะนำให้อันดับแรกฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้เป็นทุนการศึกษา
ครับ
นี่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนจริงๆแล้ววันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยต้องมาแต่พอดีติดทำงานนะครับวันนี้น้องสอบก็เลยมานั่งคุยกันที่โรงเรียนสุดท้ายนี้อยากให้ฝากคนที่ก็ยังไม่เคยเล่นเด็กๆที่อายุสิบห้าเหมือนเราและคิดว่ามันยากคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้โอ้ยผู้ใหญ่เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วผมจะไปสู้ยังไงแต่สามสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กอายุสิบสามเด็กอายุสิบห้าคว้ารางวัลไม่ใช่เรื่องที่เป็นฟุกแล้วฮะเรามีอะไรจะฝากบอกเขาไหมว่ามันไม่ยาก
ก็เลือกตามความรู้สึกตัวเองครับ ไม่ต้องไปฟังเสียงจากคนอื่นครับ
อย่าคิดเยอะ
ครับ
เรารู้สึกอย่างไรจัดแบบนั้นไม่ต้องมามีข้อแม้เยอะแยะมากมาย
ครับ
สุดท้ายแล้วคุณจะได้เอง ยินดีด้วยนะครับผมน้องคือสุดยอดผู้เล่นแฟนตาซีคนหนึ่งและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมยังคาดหวังต่อไปว่า ผู้ชนะขอบสนาม GG สัปดาห์ที่เก้าจะยังเป็นคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีอยู่คุณเองก็มีสิทธิ์ลุ้นจะมาที่โรงเรียนนี้อีกครั้งหรือจะไปที่โรงเรียนและที่ทำงานคุณโปรดติดตามสัปดาห์หน้าขอบสนาม GG แอปแฟนตาซีที่มีเงินแสนแจกทุกสัปดาห์อย่าลืมโหลดกันมานะครับ